บทเรียนหนึ่งที่ยังจำและอยู่ในใจเสมอ มันชื่อบทเรียนว่า 50 seconds คือการปล่อยลมหายใจให้ได้ยาวที่สุด แล้วเราก็แค่หายใจให้ดี แล้วปล่อยเสียง ให้ได้ยาวที่สุด เป็นบทเรียนในการจัดการด้านลมหายใจเวลาร้องเพลง ทุกครั้งที่ผมทำมันจะได้ประมาณ 30 กว่าวิแค่นั้นเองอะหมดละ มีอยู่ครั้งหนึ่งครูสอนร้องเพลงบอกว่านัททิว you ต้องทำให้ได้ 50 ถ้าเกิดว่า you อะยังทำไม่ถึง 50 นะเขาจะไม่สอนนัทแล้ว เขาจะแบบหยิบทุกอย่างออกไปจากห้องอะ feel นั้น แล้วเขาก็ให้ you รู้ไปเลยว่า you อยากเรียน ฉันยินดีสอนให้ถ้าทำไม่ได้ฉันไม่สอนอะมันเหมือนแบบมันมีอะไรมาค้ำว่าเราต้องทำให้สำเร็จ เชื่อปะก็ถึงนะ มันอาจจะไม่ได้ทันทีนะ แต่ประมาณ 2-3 ครั้งมันไปแตะ 53 วินาที เสร็จปุ๊บครูก็เลยสอนผมว่านัททิวจำไว้เลยนะ ต่อไปเนี้ยถ้ามีอะไรที่มันยากและ you ไม่เคยทำถึงเลยนะ ให้ you บอกตัวเองว่า you คือ 50 second boy นะเว้ย มันฝังอะเลยรู้ว่าถ้ามีอะไรที่แบบวันนี้ทำไม่ได้ พรุ่งนี้ลองใหม่ บอกตัวเอง 50 second boy อีก 30 วิมันยังขยับเป็น 50 ได้เลย แล้วถ้า 50 อีกต่อยมันจะเป็นนาที 2 นาที 3 นาทีก็ลุยดีวะ แต่ว่าก็แลกมาด้วยน้ำตาอยู่ ตอนนั้นก็ร้องไห้อะไรอยู่เหมือนกัน